ครับ พบกับพวกเราบ้านบ่อครับ
อีกแล้วครับท่าน
ตอนนี้เราอยู่ที่ชุมพร โรงแรมเรโทรบ็อกซ์
โฮเทล
โฮเทล อยู่ในอำเภอเมืองชุมพรเลย นะครับอยู่ใกล้ห้างด้วยโรงแรมนี้ต้องบอกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะเซเว่นอยู่หน้าปากซอยนะครับ ห่างจาก ห้างอะไรไม่รู้อ่ะ
เมกะ
มันมีโรงหนังมีห้างมีอะไรด้วยนะห่างไป700 เมตรเองแล้วก็ถนนข้างหน้าเนี้ยของกินทั้งนั้นเลย
เนี่ยเราดู
นะ แต่เดี๋ยวเรามองไม่เห็นหรอก
ใช่ต้องออก
ต้องออกไปเนี่ยโรงแรมเป็นตู้คอนเทนเนอร์แบบนี้เลยนะแล้วเราอยู่ติดสระว่ายน้ำเลยเดี๋ยวเราไปถ่ายในห้องให้ดูนะครับของเรานี่แบบนี้ เราอยู่ชั้นหนึ่งนะเราอยู่ชั้นหนึ่งที่นี่เขาจะมีห้องแบบธรรมดาแล้วก็มีห้องแบบพิเศษคือนอนแบบ พิเศษอ่ะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ดูแบบสองแบบเลย นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในที่นี่มีสระว่ายน้ำนะไปเราไปดูข้างในกัน
ดูของเลย
เดี๋ยวเราไอ้ที่ให้ค่ะ อันนี้เป็นห้องพิเศษนะครับ ห้อง VIP 1,800 นอนได้2คนนะครับ ในห้องก็ยังหรูเลย นะครับ โรงแรมเรโทรบ็อกมีห้องหลายแบบให้เลือกนะครับ อันนี้มีแอร์ มีทีวี มีตู้เย็นนะครับ นี่ครับ โรงแรมเรโทรบ็อกชุมพรนะครับ ที่สำคัญในห้องน้ำนี่ครับ มีอ่างอาบน้ำนะครับ อ่างนวด นะครับ2คน นี่ มีผ้าขนหนูมีอะไรให้นะครับ เหมือนโรงแรมทั่วไปเลย แต่ แค่ บรรยากาศดีนะครับ มีกาแฟ ไมโลเล เครื่องทำน้ำร้อนนะครับ ให้ อันนี้คือห้อง พิเศษนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องธรรมดามั่ง นี่ครับที่สำคัญ ดูโทรศัพท์ครับสมัยก่อน ใช้ได้จริงนะครับ นี่ครับใช้ได้จริง นี่ห้องพิเศษนะครับผม อันนี้คือแบบห้องธรรมดานะครับ ในโรงแรมเรโทรบ็อก ปกตินอนได้2คนนะครับ แต่เสริมที่นอนมา1ที่นะครับ เสริมก็คือจะปูตรงนี้ ปูยาวเลยนะครับ ตรงนี้ยาวเลย นะครับ อีก1คนเท่ากับนอนได้3คนนะครับ ราคา 1,090 บาทนะ วิวดีติดสระว่ายน้ำเลยนะครับ เปิดประตูปั๊บเจอสระว่ายน้ำเลย ด้านนอกนะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นบาร์นั่งเล่นอะไรได้ ปิดปั๊บเราก็เข้ามานอนปกติ นะครับ ก็ โรงแรมทั่วไปเลย มีตู้เย็นนะครับ นี่ตู้เย็น มีโทรทัศน์ มีแอร์ นะครับ ห้องก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เป็นห้องตามนี้เลยนะครับ ห้ามสูบบุหรี่ในห้อง มีโทรศัพท์อยู่นี่นะครับ ที่แขวนเสื้อผ้า อันนี้ไฟห้องน้ำกับที่เสียบการ์ดจะอยู่ตรงนี้นะ บางทีบางโรงแรมเขาอยู่ หน้าห้องอันนี้เลย อันนี้ก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เป็นสบู่แบบนี้แชมพูกับสบู่เป็นแบบนี้เลย หัวปั๊ม หัวกดเลย นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก เป็นประตูเลื่อนนะครับ ประหยัดพื้นที่ห้อง เพราะอันเนี้ยมันไม่ได้เป็นห้องเล็กหรอก เพราะเขาซื้อตู้คอนเทนเนอร์มาเลยนะครับ เอามาทำห้อง มันก็เลยมีพื้นที่จำกัดนะครับ ก็มีพวกข้อควรปฏิบัตินะครับ แล้วตามนี้นะครับ ถือว่าโอเคอยู่ มาแล้ว
สวัสดีครับ โอ้โห
รีวิวไปเรียบร้อย2ห้องไปรีวิวห้องลุงกบด้วย
รีวิวห้องไหนไป
ห้อง VIP
ห้อง VIP ห้องใครวะ
ห้องลุงกบไงอยู่ฝั่งโน้นอะยังสวยเลย
อ๋อ
นี่ไปดูห้องเรานี่บรรยากาศ โอ้โหเปิดออกไปก็สระว่ายน้ำ
ไหนห้องเรา
นี่
อันนี้หรืออันนู้น
อันนี้ มีบันไดเดินลงเลยสระว่ายน้ำ พอจะขึ้นก็ขึ้นตรงนี้เลย บรรยากาศดีมาก
เฮ้ยอย่างงี้กูก็มาห้องมึงได้เลยวะ
ได้ดิ
แล้วห้องค้าใครฮะห้องค้าเนี่ย
อันนี้ซอกบันไดแล้วก็เลยไปเป็นพี่บุ้ง อรุณสวัสดิ์เช้า วันที่เราจะกลับแล้วนะครับ วันนี้เราก็มีอาหารเช้านะที่โรงแรม เดี๋ยวเราไปดูว่าอาหารเช้าเป็นอะไร อันนี้โรงแรม เรโทรบ็อกซ์ นะครับ ที่ชุมพรนะ เดี๋ยวเราไปดูเลยว่าอาหารเช้าเขามีอะไรให้เรากินบ้าง ไป
ให้เอาไปหรือว่า
ห้องอะไรนะเราอ่ะ
นี่คือเซตอาหารเช้านะครับที่โรงแรมเรโทรบ็อกซ์ เป็นอาหารเช้าทั่วไปเลยนะครับ
รู้ว่าหนูเป็นเด็ก หนูส้มกูก็กินเขาบอกว่าให้ทำส้มก็ได้ เออเขาบอก
ครับถ้าใครสนใจอยากมาพักที่โรงแรม เรโทรบ็อกซ์ โฮเทล ชุมพรนะครับเดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปนะอยู่ในอำเภอเมืองชุมพรเลย ข้างหน้าปากซอยมีเซเว่นแล้วก็อยู่ ห่างจากห้างเนี่ยแค่700 เมตร นะครับอยู่ในเมืองเลยของกินเพียบนะครับเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ให้ติดต่อมานะครับ แล้วก็เลือกเอาว่าอยากจะเอาห้องธรรมดาตู้คอนเทนเนอร์หรือห้อง VIP ที่ผมไปรีวิวมาให้ดูนะครับ ราคาโทรมาสอบถามเลย นะ สำหรับวันนี้นะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยสำหรับวันนี้เราลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ